ถ้าจะพูดถึงสิงคโปร์ตอนนี้นะครับรัฐบาลออกมาเตือนให้ประชาชนต้องสวมหน้ากากอนามัยกันอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากยอดผู้ป่วยโควิดนั้นพุ่งเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สิงคโปร์มียอดผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าหมื่นหกพันสี่สิบสาม รายครับเพิ่มขึ้นมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้ายอดผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลครับตอนนี้เพิ่มมาเป็น สามร้อยห้าสิบ รายต่อวันและเข้าห้อง ไอ ซี ยู เพิ่มจากวันละสี่รายเป็น เก้า รายต่อวันแล้วนะครับและสายพันธุ์ที่กำลังระบาดหนักขณะนี้คือสายพันธุ์ เจ เอ็น จุดหนึ่ง ซึ่งกลายพันธุ์มาจากสายพันธุ์ก่อนหน้าแต่ว่ายังไม่มีข้อมูลนะครับว่าแพร่กระจายหรือทำให้เกิดอาการป่วยรุนแรงกว่าสายพันธุ์อื่นหรือเปล่านะครับรัฐบาลก็เลยขอความร่วมมือไปยังประชาชนใส่หน้ากากอนามัยถ้าหากรู้ตัวว่าไม่สบายก็ให้อยู่บ้านหลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้คนนะครับ